สวัสดีครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับช่องพลสางนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกม World War 2 นะครับ เกมสมัยสงครามโลก เกมนี้จะให้อารมณ์คล้ายๆกับเกม Battlefield นะครับ มีคล้ายๆอันตินะเนี่ย ก็มี Juggernaut มีแบบชุดเกราะปืนกลเงี้ย ปืนหนักนะครับ เกราะก็จะเยอะนะ แล้วก็มีปืนครกนะครับผม มีเยอะเลย ปืนไฟก็มี โล่กับปืนนะครับผม พันแชร์เฟลก็มี สำหรับตัวปืนก็มีปืนหลายแผนก เป็นปืนกลจู่โจมนะครับผม แล้วก็เอ้ยไรเฟิลจู่โจมเนี่ยไม่ใช่ปืนกลจู่โจม แล้วก็มีพวกปืนกล แล้วปืนกลหนัก แล้วก็ปืนลูกซอง แล้วก็สไนนะครับผม มีปืนหลายปืนเลย เกมก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม นี่ปืนเยอะเลย บางปืนก็ต้องเติม บางปืนก็ใช้เงินในเกมซื้อได้ครับ MP40 MP18 มีปืนเยอะเลย สำหรับยาก็มีให้เลือกหลายแบบนะครับผม 3 แบบนะยา ระเบิดมีให้เลือก 4 แบบนะครับ นี่ระเบิดควัน แล้วเกาะก็สามารถซื้อได้แล้วก็อัปเกรดได้นะครับ ลองไปดูที่ตัวเกมกันเลย โอเคครับมาแล้วสำหรับเกมแรก เกมนี้ผมจะใช้เป็นสไนก่อนในต้นเกมนะครับ ภาพก็ไม่ได้สวยอะไรมากแต่ก็ใช้ได้เลยนะสำหรับเกมมือถือนะครับเกมนี้จะแข่งกันยิงนะสำหรับโหมดนี้ โอ้คือปืนเขาแรงกว่า นี่ลองใช้ปืนกลให้ดูเครื่องสามารถเครื่องระเบิดได้ครับผม เกมนี้ก็ปั๊มยาปั๊มอะไรได้เหมือนเกม แบบพวกโดดร่มเกมอะไรอย่างนี้เลย สำหรับการควบคุมนะ แต่ก็ไม่เหมือนมาก เกม World War 2 ที่สนุกใช้ได้เลย โดนลุม เฮ้ยเพื่อนเรามันยิงชิวเลยว่ะ ยิงหัวยิงหัวยิงหัว โอ้ยเขาน่าจะใช้สไน เก็บไปอีกหนึ่ง เครื่องระเบิด เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ โอ้ย เขาเยอะกว่า ลองใช้สไนหน่อย เกมนี้ก็อัปเกรดปืนได้นะครับผม โอ้โหลิ้นพันไปหมดแล้ว อัปเกรดตัวปืนใส่กล้องใส่ กระสุนเพิ่มได้ โคตรเยอะ นี่โดนด้วยเว้ย นี่ไงไม่ตาย ตุบเข้าหัว ปั๊มยา นี่ไงเกือบตายเกือบตายนิดเดียว ปั๊มยาก่อน นี่ไง Juggernaut มาแล้วครับผมนี่ เป็นชุดเกราะกับปืนนะครับ เราจะอึดมากแต่เราก็โดนเยอะไม่ได้นะครับ โดนเยอะก็ตาย สำหรับเกมก็มีปืนพกนะครับ ก็สามารถฆ่าได้เหมือนกันแต่จะเบามาก เก็บไว้ใช้สำรอง อะไรวะ โอ้ย นี่ไง นี่ไง นี่เข้าหัว โอเค reload reload ปั๊มยาหน่อย นี่ไง เข้าหัว เติมกระสุน เขวี้ยงระเบิด ตายก่อน โอเค ปืนกลหน่อย ปืนกลหน่อย ก่อนจบ โล่กับปืนพกก็ดีนะครับ สำหรับพลังวิเศษ เพราะมันสามารถปัดกระสุน ป้องกันกระสุนได้หมดเลย เออ สวย โอ้ย เกือบตาย ปั๊มยาหน่อย ใกล้จะหมดแล้ว ขออีกสักตัว โอ้ย โอ้โห โดนเขาเก็บแทน น่าจะจบแล้วล่ะ โอเคครับผม ชนะไป 1,700 แต้มต่อ 1,000 ชนะใสๆ ผมได้ที่ 1 ว่ะ เก็บไป 16 ตาย 6 ช่วย 1 ถือว่าไม่เลว โอเคครับ สำหรับโหมดเกมก็มีอยู่หลายโหมดอยู่นะ ระเบิดนี่ก็เป็นการเล่นแบบตึงนะ แบบตึงเลย นี่ก็เป็นแบบการยึดจุดคล้ายๆกับแบบ Battlefield อะครับ แบบยึดจุด A จุด B แข่งกันยึด นี่ก็วางระเบิดนะ เป็นโหมดที่ตึงมาก ผมเคยเล่นแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับผม